สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำลาบหมูใส่วุ้นเส้นนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ใส่หมูก่อนนะคะ เปิดไฟ เติมน้ำเปล่านะคะ เพื่อที่จะลวนหมูให้สุกนะคะทุกคน <coughs> พอหมูสุกประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ แล้วก็ คนให้มันเข้ากันนะคะ ถ้ามันเริ่มแห้งเราก็เติมน้ำนะคะทุกคน วิธีการลวกเส้นเรานะคะ เราจะลวกแบบกับหมูเลยนะคะ เพื่อให้รสชาติซึมซับเข้าเส้นนะคะ ซึมซับเข้าวุ้นเส้นนะคะทุกคน วุ้นเส้นนี่เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ ที่เราเอามาแช่น้ำเป็นวุ้นเส้นตราต้นสนนะคะ เติมน้ำอีกนิดนึงอันนี้ก็เส้นเราสุกแล้วนะคะทุกคน เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็จะพักไว้ให้มันอุ่นสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะมาปรุงเครื่องลาบกันค่ะ หลังจากนี้เราก็จะมาปรุงลาบของเรานะคะทุกคน อย่างแรกเลยที่เราจะใส่คือ น้ำมะนาวค่ะ ผงปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานะคะทุกคน น้ำปลา ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกป่น ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมพริกป่นกับข้าวคั่วมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะชิมดูก่อนนะ ก็จะชิมดูก่อนนะคะ รสชาติอร่อยดีค่ะ อันนี้ก็เราก็จะใส่หอมแดงนะคะทุกคน ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ผักชีนะคะ ก็ต้นหอมซอยค่ะ ใส่ต้นหอมซอย แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่นะคะทุกคน ใบสะระแหน่เด็ดใบแบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน หน้าตาลาบหมูใส่วุ้นเส้นของเรานะคะ เราก็จะไปตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่ก็เป็นลาบหมูใส่วุ้นเส้นของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ